ด้านคปภ.จังหวัดเพชรบุรีนะครับได้ร่วมกับทางสมาคมเครือข่ายส่งมอบวัคซีนซิโนฟาร์มช่วยคนพิการและกลุ่มเปราะบางได้ฉีดวัคซีนกันอย่างทั่วหน้าครับ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะแพทย์พยาบาลและประชาชนร่วมพิธีการส่งมอบและดำเนินการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มสำหรับคนพิการและกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีที่หน่วยบริการฉีดวัคซีนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรียังกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าที่ผ่านมาสำหรับจังหวัดเพชรบุรีนั้นได้ดำเนินการตามแผนการฉีดในจุดพื้นที่ต่างๆแล้วซึ่งทางคปภ.เองได้นำวัคซีนมามอบเพิ่มเติมในครั้งนี้ก็จะทำให้สามารถฉีดให้กับประชาชนครอบคลุมมากยิ่งขึ้นและขอขอบคุณไปยังหน่วยงานเครือข่ายภาคธุรกิจประกันภัยและคปภ.จังหวัดเพชรบุรีครับที่ได้ร่วมส่งมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางคนพิการและผู้สูงอายุซึ่งโครงการประกันภัยรวมใจมอบวัคซีนสู่ประชาชนกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้พิการมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนกันอย่างทั่วถึงนะครับ